สวัสดีค่ะ พามาชมกล้วยหอมแคะค่ะ กล้วยหอมแคะตกปลีแล้วค่ะ นี่ค่ะกล้วยหอมแคะ มีอยู่สองปลีค่ะ มีอยู่สองต้น นี่อีกต้นหนึ่งกำลังออกปลีเหมือนกัน นี่ค่ะ กินได้นะคะ กล้วยหอมแคะเป็นไม้ประดับก็ได้ค่ะ เป็นกล้วยที่กินได้ เวลาเขาออกเครือออกลูกก็ ลูกเขาคล้ายๆ กับกล้วยหอมนะคะ เขาก็จะมีรสหวานๆเหมือนกันกินได้ค่ะ กล้วยหอมแคะ นี่ค่ะ มีสองต้น แต่มันอยู่คนละมุม กล้วยหอมแคะ ต้นเขาไม่สูงค่ะ สมกับชื่อ กล้วยหอมแคะ นี่ค่ะ รอบนี้ออกสองปลีพร้อมกันเลย ก็จะได้กินพร้อมกัน ค่ะ สวยๆค่ะคล้ายๆดอกเขาเลยนะคะ ปลีเขาสวยๆคล้ายดอก ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ